อ่ะสาวเนิร์ดมาเจอกับสาวป๊อปงั้นเหรอ ช่างเป็นการประชันที่คลาสสิกจริงๆ แต่มันไม่ได้เป็นแบบนี้เสมอไป ก่อนวันที่จะมีแฟน หรือเริ่มทายาสิว เด็กหญิงทั้งสองเคยเป็นเพื่อนรักกัน ใครจะสนเรื่องแบ่งชนชั้นในโรงเรียนกันล่ะ แล้วมันผิดพลาดตรงไหนกันนะ ทำไมเธอถึง perfect อยู่ตลอดเวลาเลยอะ ความอิจฉาเล็กๆเริ่มเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ย นิสัยไม่ดีเลยนะฮันน่า โอลิเวียเอามานะ มันไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมแล้ว ทำไมฉันถึงชอบเยนนี่ได้ล่ะ มันจะตายไหมเนี่ยถ้าเธอจะแต่งหน้าบ้างอะบางทีเราอาจจะต่างกันเกินไป คุณคิดว่าแบบไหนดีกว่าล่ะ สาวป๊อปหรือสาวเนิร์ด เรามาทดสอบคู่กัดตลอดกาลคู่นี้กันดีกว่า ถึงเวลาสอบแล้วเด็กๆ หวังว่าเธอจะตั้งใจเรียนนะนิก อิวเดี๋ยว ฮะ นี่ครูเลียมันเหรอ โอลิเวีย โชคดีล่ะ ชุ่มไปหมดเลย จำเป็นต้องใช้น้ำลายทำแบบนี้ด้วยเหรอคะ ของหนูเหรอ วางลงเลย ขอบคุณค่ะ ไม่ถูกสุขอนามัยเลยอะ จูลี่ เอาไปเลยที่รัก กระดาษจะเขียนติดไหมคะเนี่ย ฉันชอบวันสอบมากเลยล่ะ เพราะฉันได้ทำในสิ่งที่ชอบ ฉันเขียนคำตอบได้อย่างไวเลย ต้องฉลาดแบบนี้สิฉัน ทุ่มสุดตัวกันไปเลย ฉันทำได้ ใช่แล้ว ฉันเสร็จคนแรกของห้อง ได้เรื่องยังไงบ้างล่ะฮันน่า นี่มันภาษาต่างดาวหรือยังไงกันน่ะ เฮ้ย โอเค เฮ้ย โอลิเวีย ฝันไปเถอะ เฮ้ย ก็ได้ แล้วด้านหลังฉันล่ะ แค่ยืดคอเฉยๆอะค่ะ พอดีเส้นยึดไปหน่อย เดี๋ยวทำข้อสอบต่อแล้วค่ะ เดี๋ยวยืดเสร็จก็ทำแล้วค่ะ และหายใจเข้าลึกๆ หยิบปากกาแล้วเห็นไหมคะ สาวเนิร์ดได้ไป1คะแนน เตรียมตัวนะเด็กๆ วันถ่ายรูปหนังสือรุ่นมาแล้ว วันนี้จะทำอะไรดี เพิ่ม layer ไหม หรือหน้าม้าดี งั้นมาเริ่มเลยดีกว่า ดูความหนาของผมเธอสิ ฉันรู้ว่าควรทำไงกับมันดี ขอแปรงหวีผมหน่อย มาหยุดความยุ่งเหยิงนี้กันดีกว่า ปลายผมนี่แย่มาก ส่งมาเรื่อยๆเลย ฉันต้องใช้เครื่องมือทุกอย่างที่มี เดี๋ยวได้รู้เลยว่าใครหมู่ใครจ่า เล็มตรงนี้อีกสักหน่อย แล้วฉีดสเปรย์ผมเข้าไป เอาล่ะ เธอคิดว่าไงล่ะ มัน ช่างแตกต่างไปจริงๆเลย หวังว่าเพื่อนๆในห้องจะชอบนะ เร็วสิ ตรงหน่อยสิ ช่างทำผมสวยๆของฉันพังหมด ฉันไปถ่ายรูปด้วยสภาพนี้ไม่ได้หรอก ฉันว่ามันไม่ได้ผลหรอก ส่วนประสบการณ์ทำผมของฮันน่านั้นต่างออกไป เรียบร้อย ออกมาสวยทุกครั้งเลย ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง และคนสวยก็มาถึงแล้วจ้า พร้อมแล้วค่ะ ขอกระโดดขึ้นนั่งก่อนนะคะ พร้อมถ่ายรูปแล้วค่ะ นั่นใกล้เกินไปไหมโอลิเวีย โอเค ขอบคุณค่ะ1 คะแนนสำหรับสาวป๊อป
Give me the milk and the honey, but you could get more. Give my bottle the wine or the one that flows.
ให้ตายสิ เธอกับวิดีโอนั่น ใกล้เสร็จยังเนี่ย
I don't want you
นิก ค่อยทำแบบนี้ทีหลังสิ ให้ฉันโชว์อย่างอื่นก่อน โอเค
Wanna be somebody too. Wanna be out there. Give up. Wanna be out there. Give up all that I want. Battery.
โอเค นี่ล่ะ แก่เกินไป เนี่ยนะ ให้ฉันหาให้ดีกว่า ไหนดูซิ ตัวนี้น่ารักใช้ได้ นี่ล่ะ นี่เธอทำ TikTok แล้วเหรอ โอ้โอนี่ไม่ดีแน่ ใครก็ได้ช่วยฉันที ฉันหายใจไม่ออกนะ ช่วยด้วย งั้นต้องด้นสดสักหน่อยแล้วล่ะ แฟชั่นเป็นอะไรที่ไม่ตายตัวนี่นา ฉันดูเก๋สุดๆเลย ต้องขอบคุณฉันนะ1 คะแนนสำหรับสาวเนิร์ด นี่เป็นช่วงที่ฉันชอบสุดๆเลย ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเกลียดการบ้านกันจัง คนนี้เป็นนักปรัชญา ต้องเติมพลังสมองกันหน่อย เลมอนไลม์ของโปรด ดื่มแล้วนะ เพิ่มความหวานอีกสักหน่อย ให้ตาย เยี่ยมไปเลย ทีนี้ก็ต้องเป็นอะไรเปรี้ยวๆ มาหาแม่มาลูก ฟินเวอร์ไปเลย ขอดื่มด่ำกับช็อกโกแลตนี่หน่อยนะ โอลิเวียอยากกินอะไรก็ต้องได้กิน แม้มันจะทำให้สิวขึ้นหลายเม็ดก็ตาม อะไรก็ช่าง แต่การเรียนสำคัญที่สุด เธอควรเพลาๆลงหน่อยนะโอลิเวีย โอ้ เหนียวจังเลย โอ้ บ้าจริง ให้ตายสิ ต้องโทรหาแพทย์ผิวหนังแล้ว มันคงเป็นสิ่งที่ฉันต้องโดนละมั้ง เรื่องกินเรื่องใหญ่เสมอ จะว่าไงดี ฉันชอบกินไง แต่สำหรับสาวป๊อปอย่างฮันนา ภาพลักษณ์คือทุกอย่าง แม้นั่นจะหมายถึงเธอต้องปฏิเสธขนมทุกอย่างก็ตาม เอาน้ำตาลไปให้พ้น ผักกาดหอมเนี่ยละเหมาะเหม็งเลย ดูซิว่าฉันกัดได้กี่คำ รสชาติเหมือนเบอร์เกอร์เลย ดูโอลิเวียสิ สงสัยจังว่าการได้กินสิ่งที่อยากกินเป็นยังไงอะ พระเจ้า แค่สนใจผักกาดหอมแสนอร่อยนี่ก็พอ อย่างน้อยฉันก็สวย และสาวเนิร์ดก็นำอีก ดูเครางามๆนั่นสิ นั่นคือหน้าตาของชายแท้ๆ ไง เขาเห็นฉันด้วย ผู้ชายหล่อมาชอบฉันงั้นเหรอ การแอบมองได้ผลด้วย ข้อความให้ฉันเหรอ น่ารักจัง โอ้ยฉันก็คิดถึงนายนะ นั่นของฮันน่า ฮะ ส่งไปหน่อยสิ ของฉันเหรอ เออ ของฉันแน่นอนเลย โอ้ฉันก็คิดถึงนายนะ คนน่ารัก การเขียนจดหมายช่างโรแมนติก โอเค ส่งกลับไปให้หน่อยสิ อ่ะ รักนะยายหมีน้อย เอามันนี่เลย นี่ห้องเรียนนะ โอเค เอามันเลย เธอขโมยจูบของฉันไป อะไรเนี่ยโอลิเวีย แล้วเราจะมองเห็นกันได้ยังไงเนี่ย ภารกิจสำเร็จ ฉันก็โรแมนติกเป็นนะ อีกหนึ่งคะแนนสำหรับสาวป๊อป หวังว่าจะเอาดินสอมาถูกแท่งนะ วันนี้ฮันน่าก็สวยอีกแล้ว โอ้ โอลิเวียเหรอ นั่นจะทำให้เป็นรอยช้ำนะ เธอโอเคไหม ให้ฉันช่วยนะ เอาจริงเหรอ ขอบใจนะ วันนี้เธอดูดีนะโอลิเวีย จริงเหรอ หนังสือของเธอ นี่อะไรอ่ะ บาร์บี้ที่เราเคยเล่นด้วยกันนี่ คิดถึงวันเก่าๆเลย ฉันอยากเล่นบาร์บี้นั่น เอามันนี่ ไม่ ฉันก็อยากเล่นมันนะ ประเด็นมันเกิดขึ้นตอนนั้นแหละ เธอทำหัวมันขาด แล้วไง และมิตรภาพของเราก็จบลงตั้งแต่ตอนนั้น เธอมันหยาบคาย มันเป็นอุบัติเหตุหรอก เอาคืนมาเลย ไม่ เอาคืนมาให้ฉัน และทั้งสองก็เสมอกันจนได้ แล้วคุณเป็นแบบไหนล่ะ สาวเนิร์ดหรือสาวป๊อป ไม่ว่าจะแบบไหนทั้งสองแบบต่างก็มีข้อดีและข้อเสีย สิ่งสำคัญที่สุดคือการอ่อนโยนต่ออีกฝ่าย เพราะเราต่างก็ต้องใช้ชีวิตร่วมโลกกันทั้งนั้น